ตอนทำอย่างไรไม่ให้ถูกมอมยา ปลดปล่อยความเครียดด้วยการไปเที่ยวเนี่ยเข้าใจแต่ก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยไม่งั้นอาจโดนปลดทรัพย์ไปด้วย
พูดซะอยากอยู่บ้านเลย
จังหวะเผลอก็แอบใส่ยาลงไปในเครื่องดื่มหรือว่าอาหาร แล้วพอยาออกฤทธิ์ก็ง่วงซึมมึนงงหรืออาจจะสูญเสียความทรงจำไปชั่วขณะพอเหยื่อล้มพับไปแล้วก็จัดการปลดทรัพย์ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วถ้าใส่ยาผสมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ล่ะ
ก็อาจจะกดการหายใจแล้วถ้าใช้มากไปอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ง่ายๆเลยนะ
พูดซะอยากอยู่บ้านเลย
เวลาไปเที่ยวก็ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนเมาไมายหรือถ้าจะดื่มก็จัดแบบพอประมาณจะได้มีสติอยู่ตลอด อย่ารับเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้าพวกเครื่องดื่มผสมเนี่ยควรไปยืนดูที่เคาน์เตอร์แล้วก็รับมาเองเลยนะเวลาดื่มก็ให้กลืนช้าๆเพราะถ้าเครื่องดื่มถูกใส่ยาจะได้มีเวลาพอที่จะระวังตัวได้ทัน ถ้าจะให้ดีควรมีเพื่อนที่ไว้ใจไปด้วยจะได้ช่วยดูแลซึ่งกันและกันได้
อย่ารับเครื่องดื่มจากคนที่เราไม่รู้จักต้องมีสติไม่คลาดสายตาจากแก้วน้ำและอาหารของเราถ้าลุกจากโต๊ะเมื่อกลับมาแล้วควรเปลี่ยนแก้วใหม่ถ้าเป็นเครื่องดื่มที่บรรจุขวดหรือกระป๋องให้สังเกตด้วยว่าต้องไม่ผ่านการเปิดฝามาก่อนหรือว่ามีร่องรอยถูกเจาะ
ที่สำคัญหาเพื่อนที่ไว้ใจไปด้วยทุกครั้งเวลาที่ต้องไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย
ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ORYOR Smart Application หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม
คุ้มครองห่วงใยใส่ใจคุณภาพ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา